มาใหม่มาใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดตัวครีมกันแดดใหม่ ครีมกันแดดออกซิเจนนะคะ ของพี่เคเองนะคะทาหน้านะคะ ตอนนี้ยังมา0คน
เมื่อกี้
ไม่คิดเน็ตไม่ดีนะคะ
เน็ตไม่ดีเลยทำการไลฟ์ใหม่ เข้ามาถามได้อะไรได้
เข้ามาแล้ว 39 คนนะคะ
โอ้เร็วมากค่ะ
ก็ถ้าใครในวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราจะมาสอนแต่งหน้าใสๆของพี่เคนะคะ
<laughs>
เราก็จะมารีวิวครีมกันแดดตัวนี้เลยนะคะ เป็นแบรนด์ของพี่เคเองนะคะ นี่นะคะเป็นชื่อเห็นไหมชื่อแบรนด์ Kate นะคะนี่ค่ะ
จากที่เราห่างหายกันไปนานใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเป็น Oxygen Sunscreen Cream SPF 50 PA บวกๆนะคะ
ใช
ก็ครีมกั่นแดดหน้านะคะ สามารถทาหน้าได้นะคะ พี่เคสเคยลองใช้มาแล้วนะคะ ก็คือถ้าสมมติทาไปใช่ไหม ทาตอนเช้า
ใช่
ทาแค่ตอนเช้านะคะ
หลังอาบน้ำ
ใช่ค่ะ ก็ทาได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะแบบหน้าขาว แล้วก็เวลาเราออกแดดก็จะสามารถป้องกัน
แสงแดด
แสงแดดได้นะคะ
อือหือ
ตอนนี้นะคะพี่เคนะคะขายในราคา 250 รวมส่งเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถทัก inbox Line ID มาเลยได้เลยนะคะ 091-817-5491 นะคะ เดี๋ยวหลังจากจบไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวแม่พี่เคนะคะ จะเป็นเขียน ID Line ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ
นี่
ตอนนี้นะคะนี่เป็น
มีจำนวนจำกัดนะลูก
มีจำนวนจำกัดนะคะ
เพราะว่าผลิตมาไม่เยอะนะ อันนี้เราสั่งโรงงานผลิตนะคะมีอย.นะคะ มีโรงเป็นโรงงานผลิตเลยนะคะ มีอย.ทุกอย่างเลยนะคะตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าใครซื้อก่อนก็ได้ก่อนนะคะ พี่เคสสูง165นะคะ
ใช่ นี่ตอนนี้พี่เคสก็จะยุ่งหนูยุ่งมากเลยเดินไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปช่องตัวเองใช่ไหมลูกเพราะว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะ เพราะพี่เคสต้องทำ
ทำงาน
คลิปทำงานหลาย
หลายอย่าง <laughs> ทำงานที่ไหนคะ
ช่องเบน่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นครีมนะคะ เป็นหลอดนะคะนี่นะคะ
เป็นหลอดแบรนด์พี่เคสเลยใช่ไหมคะนี่เข้ามาแล้วกี่คนเนี่ยโอ้38 คนรอเพื่อนๆเข้ามา
38 คน ก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เคด้วยนะคะ
กด
แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
กดแชร์ด้วย ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ
ถ้าใครอยากสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถเดี๋ยวรอID Line จากแม่ใต้คอมเมนต์หลังจากจบไลฟ์นี้นะคะ
ทำไมทุกคนต้องทากันแดด
เพราะว่าถ้าทุกคนไม่อยากหน้าดำนะคะ
<laughs>
ก็ต้องทานะคะ
ใช่ใครอยากหน้าดำมั่ง กดหนึ่งมาใครอยากหน้าดำ ใครอยากหน้าดำหรืออยากหน้าขาว เพราะว่า
นี่นะคะเป็น
นี่
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูนะคะ
พี่เคทาให้น้องๆดูหน่อย ให้เพื่อนๆดูด้วย
ตอนแรกนะคะ
ครั้งแรก
กิบ
กิฟอยู่ไหนคะ โอเค
นี่นะคะพี่เคก็เป็นทำทุกวันทาทุกวันนะคะ เคเคยลองใช้มาแล้วนะคะ ถึงเอามาผลิตทำผลิตได้นะคะถ้าพี่เคไม่ได้ลองใช้พี่เคก็จะไม่มาผลิตนะคะ
ใช่
เพราะว่า พี่เคไม่ได้ลองใช้เองพี่เคลองใช้เองแล้วนะคะ
พี่เคลองใช้เองเลย นี่หน้าผากเธอขึ้นไปเลย <laughs> สวยค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้อันนี้กันเลยนะคะ
มั่นใจ
อย่างแรกนะคะเราก็
บีบออกมาก่อน
เป็นอย่างนี้นะคะ
ขนาด10กี่ขนาด
12 กรัมค่ะ
12 กรัมนี่พี่เคทำให้ดู บีบครีมออกมาเลย เห็นไหม นี่โห เป็นไง เป็นไง เนื้อครีมเป็นไง
นี่นะคะ อันนี้ไม่เป็นอันตรายต่อหน้านะคะ
ใช่เลยค่ะ มีอย.นะคะ
ก็ทาทั่วหน้าทาคอได้หมดเลยนะคะ เหมือนเรา ทาครีมธรรมดาเลยนะคะ
ใช่ อยากหน้าขาว
ก็ต้องสั่งซื้อของพี่เคนนะคะ
<laughs> มีแค่100ชิ้นเท่านั้นนะคะ
อันนี้นะคะพี่เคนนะคะได้ทา เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนั้นอะครีมเอ้ยเป็นเจลนะคะไปแล้วนะคะแล้วเราก็ค่อยทากันแดดทิ้งนะคะ
ก่อนออกจากบ้านนะคะ ทุกวันใช่ไหมลูก
นี่นะคะ เห็นไหม
ต้องทานะคะ
หน้าขาวขึ้นไหมจากเมื่อกี้
<laughs>
เดี๋ยวเรามาทาคอกันนิดนึงนะคะ
ใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้ครั้งละนิดเดียวเอง
ใช่ค่ะ
คิดถึงพี่เค้กกันไหม
หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแสนนานแล้วถ้าใครนะคะ อยากให้พี่เคถ่ายคลิปอะไรทำคลิปอะไรนะคะ ก็บอกพี่เคได้เลยนะคะ
โอ้มีคนสนใจเยอะเลยพี่เคส บอกเพื่อนๆหน่อยว่าราคาเท่าไหร่คะ ราคาเท่าไหร่
ราคานะคะ 250 นะคะ รวมส่งนะคะ
ส่งฟรีทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา อันนี้หลังจากที่เรานะคะทา ครีมกันแดดของพี่เคไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ต้อง ถ้าสมมติเราแต่งหน้าปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม จริงๆแล้วถ้าใครไม่ได้แต่งหน้าหรือว่าไม่ได้ทำงานอะไรถ่ายคลิปเหมือนพี่เคนะคะ ไม่ต้องแต่งก็ได้นะคะ
ทาแค่ครีมกันแดด
ก็คือทาแค่นี้แล้วก็ทาแบบ
ลิปมัน
ลิปมันนะคะแค่นี้ก็หน้าขาวแล้วก็หน้าใสกันแล้วนะคะ
พอ
เดี๋ยวเราจะมาทาแป้งกันนะคะ
แต่ว่าเวลาพี่เคไปถ่ายคลิป
ใช่ค่ะ อันนี้ที่พี่เคทุกคนสงสัยว่าทำไมต้องแต่งหน้าเพราะว่าเวลา
เข้ากล้อง
ใช่ แล้วก็ถ้าทำไมต้องแบบทาครีมอะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs>
เพราะว่า
ญี่ปุ่นส่งไหม ส่งค่ะ เสียค่าส่งนะคะ
ก็
ได้เลย
นี่นะคะเราก็ทา
นี่แล้วพี่ก็ มาทาแป้งใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเป็นแป้งพับนะคะ
ใช่ ถ้าครีมกันแดดนี่คือมีผลตอบรับดีนะเราก็จะผลิตแป้งออกมา
ใช่ค่ะ
ผลิตน้ำหอม
ถ้าใครอยากให้แบบผลิตอะไรก็คอมเมนต์ได้นะ
ลิปสติกเรื่อยๆเลย คอมเมนต์หน่อย ทุกคนอยาก
ทุกคนอันนี้เราไม่ได้ทาจนขาวเกินไปนะคะเพราะว่ามันมีแสง
ไฟช่วยด้วย ขาวสวยใครอยากหน้าขาวคอมเมนต์มาหน่อยใครอยากหน้าขาว ราคา
เป็นผู้หญิงนะคะต้องดูแลตัวเองกันนะคะทุกคน
<laughs>
แล้วก็ราคานะคะก็250รวมส่งนะคะ
ส่งฟรีนะคะ ราคาหลอดละ250 ส่งฟรีนะคะ
250 ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาที่ไทยให้รอดก่อนนะคะ
<laughs>
ก็เดี๋ยว เอาไว้ญี่ปุ่นเราค่อยมาบอกกันอีกทีนะคะทุกคน โอเคต่อไปเราจะมาทาแก้มกันนะคะ
พี่เกดแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูเวลาออกคลิปช่องเรียนาหรือช่องตัวเองก็แล้วแต่พี่เคสต้องแต่งหน้าเองนะคะ
พี่เคสอยู่ม.2นะคะ
ใครอยากถามอะไรถามมาเลยช่วงนี้นะคะเป็นการพูดคุยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนที่พี่เคสแต่งหน้าถามได้เลยอยากขาว อยากขาวก็ต้องเก็บตังค์มาซื้อ ครีมกันแดดพี่เคสนะคะนี่เห็นไหมคะแบรนด์พี่เคสเลยอ่านชื่อหนูหน่อยใครอะสุภาอะไรอะ สุภพิษ ใครเป็นแฟนคลับพี่เคสดูอะไรบ้างดูช่องไหนบ้างบอกหน่อยบอกหน่อย
นี่นะคะพี่เคสก็ได้ทาแก้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาตากันนิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่ รีบสั่งกันมาเยอะๆนะตอนนี้เหลือ ตอนนี้มีสั่งเข้ามาแล้ว30หลอดนะคะ มีออเดอร์จากร้านลง Facebook ด้วยนะคะเพราะว่าแม่ทำไม่เยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่เคสทำไม่เยอะนะคะทำออกมาผลิตออกมาจำนวนจำกัดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ขอสั่งค่ะได้ค่ะน้องอะไรเนี่ยสมพร
ถ้าใคร สั่งนะคะก็ทักเดี๋ยวแม่พี่เคสนะคะจบไลฟ์เดี๋ยวเราจะ ใส่ ID Line ไว้นะคะทุกคนก็สามารถแอดแล้วก็ทักมาสอบถามได้นะคะแล้วก็มาสั่งได้เลยนะคะ
ทุกคนจด ID Line ไว้เลย ใช้ดีไหมแต่หนูจะสั่งซื้อ ใช้ดีค่ะพี่เคสใช้ดี
ใช้ดีนะคะไม่ได้แบบ อันนี้พี่เคก็อันนี้เรามาทาปากกัน อันนี้คือตอนนั้นที่พี่เคนะคะ
ก่อนที่เราจะผลิตเนี่ยพี่เคสอะทำการ test มาแล้วก็คือซื้อตัว test มาเพื่อที่ทดลองก่อนว่าพี่เคสใช้ได้ไหมนะคะอายุเท่านี้ใช้ได้ไหมนะคะสั่งโรงงานผลิตนะคะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่คะก็250ลงส่งนะคะ
รวมส่งแล้วนะลูกนะรวมส่งแล้ว <laughs> ญี่ปุ่นอะญี่ปุ่นเท่าไหร่อะแม่ไม่รู้เลย <laughs> ส่งญี่ปุ่นด้วย
ก็คงอีก 2-3 เดือนถึงจะ
พี่เคสอยู่มอะไรอยู่มอะไรคะ
ถึงญี่ปุ่นนะคะ อยู่ม.2 นะคะพี่เคสตอบไปแล้วนะ
พี่เคสตอบไปแล้วนะคะอยู่ม2นะคะเกาะสมุยก็ส่งค่ะประเทศไทยทั่วประเทศไทยส่งฟรีนะคะ
ตอนนี้นะคะพี่เคสนะคะก็
ทาปากแล้ว
ปากแล้วนะคะพี่เคสก็แต่งแค่นี้แหละค่ะไม่
คิ้วล่ะ
กี่ปีขึ้นไปใช้ได้ค่ะก็
12
ประมาณ12นะคะ
ใช่ใช่เพราะว่าครีมตัวนี้แม่บอกเขาเลยให้ผลิตสำหรับเด็กวัยทีนนะคะวัยรุ่นเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าพี่เคสไม่แพ้คนอื่นก็น่าจะไม่แพ้นะคะ มีอย.นะคะ ไม่สั่งไม่เป็นไรค่ะนะคะเดี๋ยวถ้าใครสั่งก็ทักมานะคะโอ้โหคนสั่งเยอะเลยใจเย็นๆนะคะ โอ้โหโอ้โหมีหน้าม้าด้วย
เท่าไหร่คะ250รวมส่งนะคะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ
พี่เคส
ทัก LINE ID เลยได้เลยนะคะ
พี่เคสอยู่ม ค่ะมค่ะ ไม่ใช่ปอค่ะ <laughs> พี่เคสอยู่ม
รับโอนก็ทางเดี๋ยวทักมาคุยทักมาสอบถามได้เลยนะคะได้ LINE ID
เดี๋ยวในใต้ค
เคส
ลิปวิดีโอนี้แม่น้องจะปักหมุดไว้นะคะให้โอนบัญชีอะไรแล้วก็
ใช่
ID Line นะคะ
พี่เคสเรียนอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
เพราะว่า
ก็ถ้าใครนะคะสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ เอ้ย
อุ้ย <laughs> ทุกคนใกล้สอบยังถามก่อน
นี่นะ ทำ
อ๋อหนูอยู่ป.2 โอ้โหป.2 ใช้ไม่ได้นะลูก <laughs> ต้อง เด็กมัธยมนะคะมัธยมขึ้นไปนะคะ
น่าจะป.6 นะคะ
เบียน่าเนาะเบียน่าอยู่ป.6 แล้วตอนนี้เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่บ้างใกล้สอบหรือยัง
ช่วงนี้ทำไมไม่ค่อยก็เพราะว่าพี่เคนนะคะไม่ค่อยว่างนะคะแล้วก็ทำคลิปกับช่องเบน่านะคะก็ไปดูช่องเบน่าก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาดูช่องพี่เคนนะคะ
ยุ่ง <laughs>
ตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยากสั่งซื้อเดี๋ยว รอนะคะ รอจบไลฟ์นะคะ แล้วแม่พี่เคสนะคะจะ
ปักหมุดไว้
ใช่ค่ะ
จะให้ ID Line ไว้นะคะ ใครอยากสนใจสั่งซื้อก็เข้ามาทักนะคะ เพราะว่าของมีไม่เยอะเลยทำมาน้อยนะคะ โอเคไป
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยว ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมานะคะ แล้วก็มาสั่งซื้อกันได้นะคะ แล้วก็
พี่เคสหน้าขาวเลยอะหน้าสวยเลยอะ <laughs> เห็นไหมให้เพื่อนดูใกล้ๆเห็นไหมมันดีนะ
นี่นะคะ ก็จริงๆทุกคนถ้าแบบไม่ได้ออกไปไหนก็สามารถทาแล้วก็ สามารถทา
ทำบ้านได้ที่บ้าน
ลิปมันแค่นี้นะคะ ไม่ต้องทาแบบแป้งพับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะพี่เคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครมาสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะทุกคน ก็มีจำนวนจำกัดนะคะ 250 รวมส่งนะคะ นี่ค่ะครีมกันแดดของพี่เคนเองนะคะ ไปกันนะคะ บ๊ายบาย
ตัวเดิม